สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Global House นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับงานสีสไตล์ลอฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ เบเยอร์ชิลลอฟสูตรน้ำจากเบเยอร์ โดยในหนึ่งกล่องจะประกอบไปด้วยเนื้อปูนลอฟจำนวน สอง แกลลอน แกลลอนละ สาม กิโลกรัม และเบเยอร์โฟมแว็กจำนวน หนึ่ง กระปุก กระปุกละ หนึ่ง กิโลกรัม แถมฟรีชุดอุปกรณ์สร้างสรรค์งานผนังปูนเปลือย เกียงสี่เหลี่ยม หนึ่ง อัน เกียงสามเหลี่ยม หนึ่ง อัน เกียงพลาสติก หนึ่ง อัน ฟองน้ำ หนึ่ง อัน เทปกาว หนึ่ง อัน และกระดาษทราย หนึ่ง แผ่น เบเยอร์ชิลลอฟสูตรน้ำ สีตกแต่งภายในและภายนอก แบบใช้งานได้ทันที ผลิตจากโพลิเมอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสีสูตรน้ำจะมีทั้งหมด สาม เฉดสี เฉดสีที่หนึ่ง สีธรรมชาติ เฉดสีที่สอง สีเทาอ่อน เฉดสีที่สาม สีเทาเข้ม โดยคุณสมบัติพิเศษจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ สอง กลิ่นอ่อนพิเศษ สาม ขึ้นลายชัด สี่ ปลอดสารปรอทและสารตะกั่ว ห้า ป้องกันเชื้อรา และนี่คือทั้งหมดของ เบเยอร์ชิลลอฟสูตรน้ำจากเบเยอร์